มาครับผมทุกคนวันนี้เราก็จะมา ปลดล็อกกันอีก 2 ตัวนะครับผมซึ่งวันนี้ เราจะเลือกเป็นด่าน ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมมาดูกันสิว่าน้องจะ ผสมง่ายหรือผสมยากขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม Plants vs Zombies อีกแล้วกันอีกเช่นเคยเช่นเคย เดี๋ยว มีตัวใหญ่มาใช่ไหมเฮ้ยได้เวลาลองประสิทธิภาพตัวนี้โอเค แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บตัวผลิตเงินครับผม เอาเกาะอันนี้ไปด้วย นี่ นี่ มา ไปลุยกันเลย ไม่รู้จะได้ไหมนะ ลองดูก่อน เอาเดี๋ยว เอาความเร็วน้องขึ้นนิดนึงโอเคมาครับผสมได้ไหมอะไอ้ไม่ได้ ไม่ได้หรอ เอาผสมเป็นตัวนี้ก่อน ปึ๊บ เฮ้ยมาตัวนี้ผสมกระเทียมเหรอ อ๋อ เอา อ๋อตีไม่ถึงระยะการตีไม่ถึง ประมาณนี้เหรอ โอเค ระยะการตีประมาณนี้ครับ ปึ๊บเดี๋ยวเราเอาเจ้านี่ผสมกระเทียมหมดเลยนะ แล้วก็เราเอาเป็นตัวนี้ที่ผสมกับตัว Magic Potato เนี่ยนะครับผม รอ เราจะเอาตัวสามหัวนี่เอาไปกิน รอเอาไปกิน ไอตัวใหญ่อย่างเดียวเลย ย้ายอันนี้ไปอยู่ข้างหน้านะครับโอเค มา ปิ้ง ครึบ ย้ายมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยอีดวงอาทิตย์นี้ไปล้างให้หมด มี2เวฟครับผม มาแล้ว ฮึบ อันนี้ย้ายออก ปึ๊บ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นไฟน้ำแข็งไฟ อันนี้ย้ายไปข้างหลัง อันนี้เพิ่มขึ้น อ่ะ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ใส่อันนี้ เปลี่ยนเป็นอันนี้ ใส่อันนี้ โอเค ปั๊บ ใส่อันนี้ให้น้อง ดวงอาทิตย์อีกแถวหนึ่ง แล้วก็อันนี้ เอามาเสริมเฉยๆ เฮ้ย มันไม่มีที่ให้วางแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราย้ายตรงนี้ ออก แล้วไปวางตัวนี้เข้า อันนี้เอาออก อันนี้มานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเคครับผม ได้แล้ว เรียบร้อย ไอตัวนี้เอาออกก่อน งึบ เว็บ2ครับ เว็บ2มาแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ให้มันกิน ให้มันกินไวขึ้น โอ้ย นี่ไง เห็นไหม มันกินตัวใหญ่ได้ นี่ นี่ ดู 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 ดูความโหด ดูความโหด เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ ย้ายอันนี้ลงมา ย้ายอันนี้ลงมา ย้ายอันนี้ขึ้น ย้ายอันนี้ลง ฮึบ ความสมมาตร ความสมมาตร รอผมก่อน ชึบ ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ กินไป ยังไม่จบ เกมนี้เรายังไม่จบ อ่ะ โอเค ปึ๊บ ทุบทุบ ปัก งับ โอเคครับผม เรียบร้อย ปลดล็อกไอตัว เห็ดกระเทียม แล้วก็ต่อไปจะเป็น พัดลม พัดลมเมา หมุนหมุน <gasps> สายพาน นี่ นี่ มาเลย มาเลย แป๊บ เสก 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 หรือว่าต้องเอาตัวนี้ไว้ข้างหลังมันถึงจะเสกได้ เดี๋ยวนะ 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 เอาตัวนี้ไว้ข้างหน้า เอาตัวนี้ไว้ข้างหลัง ทุบก่อน ทุบก่อน ลอง มันจะดูดไหม เฮ้ย มันไม่ดูดเหรอ ปึ๊บ อ่ะ นึกว่าผสมได้ อ่ะ มาลองเป็นตัวนี้ผสมตัวนี้ โอ้ย มันดึงตัวที่เราไอ้นี่กลับมา <laughs> จริงเหรอ จริงจัง ปึ๊บ งึบ โอเค ฮึบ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  ดึงกลับมาดึงกลับมาก่อน กลับมาก่อน เอ้ยเอ้ยผสมผิดผสมผิด กลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมา <laughs> เออแบบนี้ก็โอเคนะเลิศ เอ้ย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  เลิศดีนะผมว่า นี่ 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 ฮึบอันนี้ออกมา อันนี้ออกมา แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะแบบว่า ไม่ต้องคลิกแล้วให้มัน summon เองอ่ะ เออมันสามารถ summon เองได้ไหม ปึ๊บ โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ ผมละชอบสายพานด่านสายพานสุดๆแหละเพราะว่ามัน กลับมากลับมากลับมา <laughs> ไม่พอนะมีการเรียกกลับมาด้วยกลับมากลับมา <laughs> กวนกวนสุดๆไง มา มา กลับมากลับมากลับมา <laughs> โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับมากลับมา <laughs> กลับมากลับมา อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โห โอ้โห ผมต้องวางอะไรก่อนดี โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากลับมา อืมอืม โอ้โห โอเค เรียบร้อย เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ งั้น ปลดล็อก3ตัวดีกว่า ผมอยากรู้ อันนี้ มันผสมกันยังไง ผมอยากรู้มากเลย ตอนนี้ ผมจะรอให้ไอตัวนี้เสก อันนี้เหรอ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวผสมผิดนี่เรื่องแย่เลยนะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผสมเชอรี่ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็เอาเชอรี่มาผสมตัวนี้ โอ้โห โคตรที่จะ ยากนิดนึง เฮ้ย อันนี้มา เราต้องผสมกับตัว เห็ด อันนี้ก็ อันนี้ก่อน แล้วก็ผสมอันนี้ โอเค ผมจะเอาดาวลงนะ เอาดาวลง เราจะได้พิสูจน์ อันนี้ก่อน เอาดาวลงมาก่อน พิสูจน์สูตร อ่าฮะ พอผสมอันนี้แล้วก็ผสมระเบิด ปั๊บ แล้วก็ใส่อันนี้ กรึบ โอเค โอเค ระหว่างตรงไหนได้วะ อ๋อ มันเอาไว้ครอบตัวนี้เหรอ อ๋อ นี่ไงมันวางไม่ได้ มันวางไม่ได้ เดี๋ยวนะ กดขุดอันนี้ อ๋อ เอาไว้ครอบตัวปืนถัง อ๋อ จุดประสงค์มันคืออันนี้เอง โอเค ได้สูตรแล้วครับผม ปุ่ม มา เราได้สูตรแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้กันดู ไปด่านจิ๊บจิ๊บกันก่อน นี่ จิ๊บพอไหม น่าจะจิ๊บอยู่นะ อันนี้ผสมแตงโม ผสมอันนี้ แมวทับ เอาแมวทับไปด้วย เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็ เอาเห็ด เห็ด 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 แม่เหล็ก แม่เหล็กแล้วก็อะไรอ่ะ ใบบัว ใบบัว ฟักทอง ฟักทอง โอเค แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ ถ้าเกิดไม่มีอันนี้นี่จะสร้างตัวนี้ไม่ได้ โอเค ไปครับ งับ เอ้า อีกแล้วเหรอ วางไว้ วางไว้ โคตรจะใช้ดวงอาทิตย์เยอะเลย ฮึบ ฮึบ อันนี้ อันนี้ ปุ๋ย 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 อันนี้มา ฮึบ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ที่ผสมอันนี้ ต้องมีตัวอะไรอยู่ข้างในก่อน อ่ะ มีตัวอะไรอยู่ข้างในเสร็จแล้วก็ผสมอันนี้ แล้วก็ต้องมีอันนี้ เห็ดเสก เห็ดเสก ไม่ใช่ ไม่ได้จะทำอันนี้ เอาออกไป ผมจะทำอันนี้ เสก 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 เสกอันที่ไม่อยากได้ อันที่ไม่อยากได้แต่เอามาเชียว เยอะเชียว ไม่อยากได้อันนี้ ผมว่าด่านนี้แน่นอนเลย มันน่าจะผสมตัวพิเศษไม่ได้แน่นอน แต่มันมีตั้ง10เวฟเลยนะ ลองดูไหม ตัวหนึ่ง ผสมได้ไหมครับ ไม่ได้งับ ผสมไม่ได้งับ โอเคครับ วางเป็นตัวนี้ แล้วผมอยากรู้ว่าอันนี้ผสมอันนี้ได้ไหม ไม่ได้หรอ หรือว่าต้องเป็นอันนี้ผสมอันนี้หรอ ปึ๊บ ไม่ได้ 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 มา หรือว่าจะเป็นอันนี้ผสมอันนี้ แล้วอันนี้ตรงกลาง ไม่ใช่ ยิง ปึ๊ช ตูม งั้นเรามาทำไอ้นี่ก่อนเลยละกัน จึ๊บ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้วแต่ว่า ไม่มีไอ้นี่ เอาฟักทองออกมาก่อนครับ ฟักทองผสมอันนี้ ยิงก่อน ที่ผสมอันนี้ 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 เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องผสมอันนี้ก่อน เราก็ไม่มีเวลายิงปืนใหญ่ซะด้วยสิ ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ ฮึบ อ่ะ ฟักทอง เฮ้ย ฟักทองที่ผสมอันนี้ ที่ผสม ฟักทองผสมระเบิด ผสมอันนี้ ผสมอันนี้ โคตรทำยากเลย อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว ที่ผสมระเบิด ที่ผสมอันนี้ แล้วก็เอานี้มา โอเค มันจะเป็นต้องทำยากขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ตอนนี้รู้สึกแบบว่าไม่ไหวแล้ว อุ๊บ อันนี้ผสมระเบิด ตุ้ม แล้วก็ผสมอันนี้ กรึ๊บ โอเค ระเบิดมาไวๆเถิด แล้วก็อันนี้ที่ผสมระเบิด อันนี้มา อันนี้มา เฮ้ย มันไปผสมระเบิดตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมเอาอันนี้ไปเพิ่ม โอเค ฮึบ โอ้ มันหายไปแล้ว <laughs> คือจะรีวิวนี้ไม่ได้เลย มันผสมไม่ทันไง มันเลยไม่ได้ ยิงไปก่อน โอเค โอเคครับ สำหรับการรีวิวตัวเกราะเมื่อกี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ผสมยากมากๆเลย เอาไว้ครอบไอตัวปืนถังนะครับ ที่เป็นตัวขนาดใหญ่ หรือว่าเอาไว้ครอบตัวที่เป็นปืนถังตัวเขียวนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ